เค ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆในห้องซูมนะครับ ทุกท่านนะครับแล้วก็ตอนนี้เราก็ได้เปิดห้องรุ่น 5 แล้วนะครับ G5 นะครับ กลับมานะครับ เป็น Reunion นะครับคอมูเรานะครับ อีกครั้งหนึ่งสำหรับนะครับG5 Go Bull Run นะครับ วันนี้ก็นะครับคุณนิกนะครับมาแบ่งปันอัปเดตนะครับในด้านของ Fundamental แล้วก็ในด้านของนะครับข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับ Chainlink นะครับหรือว่า Link นั่นเองนะครับว่าหลายคนอาจจะสงสัยว่าวันนี้ทำไมเราถึงมาพูดคุยนะครับในเรื่องของ Chainlink นะครับแน่นอนครับมีนัยสำคัญนะครับ แล้วก็ มีข้อมูลอัปเดตล่าสุดนะครับ ของท่านอาจารย์เวสเรตติ้งนะครับที่เรา นะครับ รับข้อมูลข่าวสารรับรายงาน report นะครับจากนะครับทีมงานของท่านอาจารย์เวสเรตติ้งนะครับโดยมาตลอดนะครับเพราะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นการปูพื้นให้เพื่อนๆได้มารื้อฟื้นทำความรู้จักนะครับทำมาอัปเดตนะครับข้อมูลของ Chainlink นะครับ สวัสดีครับคุณนิกครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมอ่ะก็เดี๋ยววันนี้นะจะ ให้คุณนิกนะครับได้มาแบ่งปันนะครับมาแชร์นะครับ ในเรื่องของการอัปเดตนะครับข้อมูลนะครับ Fundamental ของ Link นะครับว่ามีอะไรอัปเดตมีอะไรน่าสนใจมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะเดี๋ยวช่วงท้ายผมจะมาสรุปขมวดให้นะครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยว นิกแชร์ นิกเดี๋ยวนะแป๊บนึงเพิ่งเปลี่ยนคอมใหม่
ได้ โอเคนะครับในระหว่างที่ รอคุณนิกแชร์หน้าจอนะครับ ก็เดี๋ยวในส่วนของรุ่น G5 ของเราเนาะเดี๋ยวโค้ชจะมีการทำนะครับเป็น คลิปนะครับ แบบละเอียดนะครับ Fundamental นะครับ จากรายงานของอาจารย์เวสนะครับว่า ตัวลิงก์เนี่ยครับเป็นนะต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในนะครับเหรียญที่ทางด้านของอาจารย์เวสเนี่ยนะครับส่ง report มาให้กับผมนะครับ แล้วผมก็ เตรียมที่จะแปลแล้วก็เรียบเรียงมาให้กับเพื่อนๆในรุ่นที่ 5 นะครับ จริงๆมีทั้งหมด 3 เหรียญนะครับ เป็นเหรียญ High Potential นะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวนะครับในรุ่น 5 นะครับในรุ่น G5 จะนะครับผมจะ มาขมวดแล้วก็มาแปลให้กับเพื่อนๆได้รับทราบกันทั่วหน้านะครับก็อดใจรอนิดนึงนะครับ น่าจะหลังพฤศจิกายนนะครับ ก็ถือว่าเป็น ช่วงปลายนะครับ เป็นช่วงปลาย bearish นะครับตอนนี้นะครับเราอยู่ในช่วง ปลาย bearish นะครับ แล้วก็ โอกาสนะครับสัญญาณ bull run เนี่ยนะครับก็ใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วนะครับเป็นไปได้นะครับในช่วงปลายปีนี้ในช่วงไตรมาสสุดท้ายนะครับ แล้วก็ ในช่วงก่อนที่จะเกิด halving เร็วๆนี้นะเพราะนั้นจับสัญญาณนะครับ BTC ETF นะครับการยื่นนะครับแอปพลิเคชันนะครับของเราสถาบันการเงินใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็น BlackRock หรือนะครับเจ้าอื่นๆก็ตามนะครับจับตาสัญญาณนั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้มารับฟังรับทราบนะครับในตัวของ Chainlink อัปเดตว่ามีอะไรน่าสนใจและช่วงท้ายผมจะมาขมวดให้ครับเชิญคุณนิกครับผม
ค่ะ เดี๋ยวคืนนี้ก็จะเกริ่นแบบพื้นฐานแบบว่า Chainlink คืออะไรตั้งแต่แรกด้วยเพราะว่า หลายๆคนก็คงจะลืมไปแล้วเพราะว่าตัวนิกเองอะก็ลืมไปแล้ว <laughs> ด้วยแต่ว่า ตัว Chainlink เนี่ยมันเป็น นิกจำได้ว่าแบบเป็นเหรียญที่นิก list ไว้เลยว่าแบบ ชอบสะสมในช่วงสมัยก่อนหน้านี้ค่ะที่เป็น bull run รอบที่แล้วอะไรเงี้ย ก็ จะเล่าให้ฟังว่า Chainlink คืออะไรนะคะก็แบบ Chainlink เนี่ยหรือ เหรียญ Link เนี่ยคือเครือข่ายบล็อกเชนที่เขาเน้น การทำงานแบบการร่วมมือระหว่างแบบการเชื่อมต่อข้อมูล ทั้ง Resource ที่อยู่ภายในระบบหรือแอปพลิเคชันต่างๆหรือแล้วก็ข้อมูลที่อยู่นอกเครือข่าย แล้วก็ทำงานร่วมกันเป็นระบบนิเวศ Ecosystem ของบล็อกเชนของเขานะคะ แล้วตัว Chainlink เนี่ย Smart Contract ของเขาเนี่ย จะ มีการใช้ข้อมูลที่ อยู่ในโลกความเป็นจริงที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบใกล้ชิดกับ การใช้ชีวิตของ คนในปัจจุบันมากมากที่สุดเลยแล้วตัว Chainlink อ่ะจะสามารถตรวจสอบความถูกต้องแล้วก็ยืนยันข้อมูลในการใช้งานออนไลน์อะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ แล้ว Chainlink เนี่ยมันเป็นการเชื่อมช่องว่าง ระหว่างระบบทั้ง on chain แล้วก็ off chain มีการสร้าง ecosystem ของตัวเองที่ชื่อว่า Oracle นะคะ ซึ่งมี การใช้ข้อมูลที่แม่นยำแล้วก็เชื่อถือได้ แล้ว แต่ก่อนหน้านี้คือเหรียญ โทเค็นลิงก์ ไม่ใช่ขอโทษ คนที่มีส่วนร่วมในEcosystem ของ Chainlink เนี่ยหรือพูดง่ายๆว่าแบบถ้าสมมติภาษาที่เราคุ้นก็คือคนที่มี node ของ Link อ่ะก็คือ Chainlink อ่ะก็จะได้ reward เป็นโทเค็น Link ด้วยนะคะแล้ว นี่นะคะ เดี๋ยวแป๊บ ก็คือการทำงานของระบบ Chainlink หรือแบบระบบเศรษฐกิจอันใหม่เนี่ยคือ เขาอะมีการพัฒนาแล้วก็ ทำงาน เรื่องเกี่ยวกับทั้งบริหาร node การใช้ระบบ Oracle Ecosystem แล้วก็การ ตรวจสอบข้อมูลเป็นการยืนยันข้อมูลอย่างเงี้ยซึ่งระบบพวกเนี้ยเขา เอาไปใช้กับทาง Financial Service เช่นพวกแบงก์หรือเป็นแบบ Payment Gateway อะไรเงี้ยที่เขากำลังพัฒนากันอยู่นะคะ แล้วก็ ในเวอร์ชั่นที่แล้วอ่ะมันมีการระบบการ stake เหรียญของระบบด้วย ซึ่ง เป็นเวอร์ชัน1แต่ปัจจุบันอ่ะที่เพิ่งเปิดตัว ในปีที่แล้วเนี่ย เป็นเวอร์ชัน2เป็นเวอร์ชัน2แล้วเป็น คนที่จะได้ คนที่เข้าร่วม Ecosystem ของเขาเนี่ย reward ที่เขาจะได้เนี่ยมันสูงขึ้นถึงแบบ 4.75% ด้วยนะคะ เนี่ยถ้าเพื่อนๆเห็นในแผนภาพเนี้ยก็คือ จะสังเกตได้ว่า partner หรือ partner ของเขาส่วนมากอ่ะเหมือนเขาจะเน้นไปทางแบบ financial หรือ banking อะไรพวกนี้เลยนะ ซึ่ง มันเป็นแบบ เหมือน เข้าไปสู่ในโลกความเป็นจริงมากขึ้นที่แบบถ้าเปรียบเทียบกับเหรียญอื่นๆอย่างเงี้ยแบบ เป็นบล็อกเชนที่เอาไปทำโปรเจกต์อะไร ต่างๆอ่ะเหมือนเราอ่ะไม่ค่อยมีความคุ้นเคยกับในเรื่องนั้นนะแต่ของ Chainlink อ่ะมันเอามาใช้กับพวกRetail Payment Bank Payment หรือระบบของ Financial Service ซึ่งมันใกล้ตัวเรามากนะคะ แล้วก็ Chainlink เนี่ยเขาเป็นแพลตฟอร์มที่ทำงานร่วมกัน ของที่นี่บอกเมื่อกี้คือข้อมูลของทั้ง on chain แล้วก็ off chain แล้วก็ทำเป็น cross chain ด้วย แปลว่า ในระบบ chain อื่นๆ เช่น Ethereum BTC หรืออะไรก็แล้วแต่เขามีการทำงานร่วมกัน แล้วก็แบบคือ เขามา ทำ แบบ merge กันแบบเป็น partnership กันอย่างเช่นแบบ Ethereum Cardano Solana Polkadot อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเป็น partner ใหญ่ๆ ทั้งนั้นรวมถึง Binance ด้วย แล้ว ที่ Chainlink มีแบบเหมือนเขาเรียกพันธมิตรหรือ partnership ที่ใหญ่ๆ มาร่วมกันอย่างเงี้ย มันเป็นเพราะว่าในระบบของ Chainlink อะค่ะ เขามีการแบบ เหมือนให้ รับซื้อขายข้อมูลกันด้วย ซึ่งข้อมูลที่เขาซื้อขายกันเนี่ยเขาเอามา พัฒนาระบบ Ecosystem ของเขาด้วย มันจึงทำให้แบบคือมีแต่partner ใหญ่ๆมาร่วมงานด้วยนะคะ อย่างเช่น แบบ Brave Newcoin หรือ Alpha Vantage แล้วก็ Huobi ที่เป็นCentralized Exchange อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ก็ อย่างแล้วก็ ตัวล่าสุดนะคะที่เขามีการ อัปเดต Ecosystem ของเขาเนี่ยมีการ deploy Layer 2 ของ Ethereum ด้วย ซึ่งเป็น Ethereum เนี่ยเป็นเพื่อนๆก็รู้จักอยู่แล้วว่าเป็นบล็อกเชนที่ใช้กันอย่างแพร่หลายมากที่สุด แล้วก็มีมูลค่า แบบหลายหมื่นล้านดอลลาร์ที่ถูกล็อกไว้ในระบบ DeFi เลย แล้ว ตัว Chainlink อ่ะเขาก็ได้พัฒนา Layer 2 ของ Ethereum ตรงนี้ แล้วก็นำไปสู่การพัฒนาระบบ แพลตฟอร์มที่ให้บริการเว็บ 3 ด้วยในอนาคต ก็คือตอนนี้เขาแบบมีการพัฒนากันอยู่ แล้วก็แบบ test ระบบกันอยู่ ค่ะ ซึ่ง ข้อมูล อย่างที่นิกบอกก็คือเขามีการได้ข้อมูลจาก partner มาเยอะจึงทำให้เขาแบบสามารถพัฒนาระบบ Ecosystem ของเขาได้ดี แล้วก็ สามารถตรวจสอบ ความถูกต้องได้แม่นยำ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ล่าสุดนะคะ อันนี้คือแบบได้มีข่าวว่าแบบเหมือนเขา อันนี้คือใกล้ตัวมากคือเขาได้พัฒนา ร่วมกันพัฒนากันกับธนาคารที่ออสเตรเลียนะคะ เป็น แบงก์ออสเตรเลียที่เขาแบบมีการใช้ CCIP ของ Chainlink แล้วก็มีการ ทำงานกันแบบ cross chain ที่แบบ cross การทำงานร่วมกับ chain อื่น แล้วเขามีการพัฒนาตัวการใช้ stablecoin ของธนาคารนี้ด้วยว่าแบบมีเสถียรภาพมากน้อยแค่ไหน แล้วก็เขาก็เหมือน ทำงาน ลอง test ระบบดูว่ามัน stable กับการที่ใช้ คือธนาคารปกติอะสามารถใช้งานกับ เหรียญดิจิทัลที่เขาสร้างแบบที่เป็น stable coin เนี้ย ทำงานด้วยกัน ได้ดี smooth ไหม คือ เหมือนประมาณว่าเขา test ก่อนที่จะในอนาคตที่จะรองรับแบบเกี่ยวกับเรื่อง CBDC ในอนาคตด้วย หรือการที่แบบ เหรียญดิจิตอลจะเข้ามามีบทบาทกับทุกคนในโลกนี้มากขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ แล้ว ผลิตภัณฑ์ของ Chainlink เนี่ยก็ได้แบบ การแบบตอบรับที่ดีมาก เพราะว่า ใน case study นี้นะคะ ก็มีการเขาก็ได้รับ เสียงตอบรับว่าแบบเป็น interface ของการส่งข้อความสำหรับการสื่อสารระหว่าง chain ที่เขาทำเป็น cross chain เนี่ย ในระบบ Oracle อะได้ดีมาก ซึ่ง อันเนี้ยมันก็เป็นแบบ อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะคะ คือนิกก็คิดว่าแบบอันเนี้ยมันเรื่องมันใกล้ตัวกับคนเราทุกๆคนมากขึ้น เพราะว่ามันเริ่มเข้ามาในแบบใช้ในfinancial service ที่แบบแพร่หลายที่ทุกคนใช้อยู่ นิกก็เลยคิดว่าแบบ เหรียญเนี้ยแบบน่าสนใจมากๆ คือยิ่งทำมาขุดคุยประวัติ แล้วก็แบบมารื้อฟื้นความรู้อีกทีนี้ก็แบบ น่าสนใจทีเดียว เดี๋ยวให้ โค้ช ขมวดต่อใน ที่ report ของอาจารย์ เลยค่ะ
ครับผม <coughs> ขอบคุณคุณนิกมากครับ ครับก็นะครับ ไฮไลท์สำคัญนะครับก็คือในตัวของChainlink เนี่ยก็คือเป็นการนะครับ bridge หรือการ cross ระหว่าง Oracle คือโลกความเป็นจริงใช่ไหมครับ ที่เราทราบอยู่ว่าเรียกว่าในตลาดนะคริปโตเคอเรนซีนะครับตั้งแต่bull run รอบที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเขายืนหนึ่งมาตลอดในเรื่องของ Oracle นะครับถ้าเพื่อนๆจำได้เนี่ยจะมีคู่แข่งเพียงเจ้าเดียวที่เป็นโปรเจกต์ทีมของคนไทยนะครับ นั่นก็คือ Band Protocol นะครับที่ว่าเป็น คู่ที่ไล่กันมาเบียดเบียดนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องนะครับยอมให้ Chainlink เนี่ยเป็นเจ้านะครับเป็นเจ้ายืนหนึ่งนะครับเต็งหนึ่งในเรื่องของ Oracle มาโดยตลอดนะครับเพื่อเป็นแชมเปี้ยน Oracle แต่ณปัจจุบันนะครับอย่างที่คุณนิกได้แชร์นะครับ สไลด์และข้อมูลไปเนี่ยนะครับเขาไม่ได้หยุดแค่ Oracle ครับแต่เป็นการต่อยอดนะครับ เป็นการต่อยอดนะครับจาก Oracle นะไปสู่อะไรครับ Financial หรือการเงินนั่นก็คือ DeFi นะเพราะนั้น ผมจะให้ดูนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นน้ำจิ้มนะครับเป็นน้ำจิ้มนะครับ เดี๋ยวนักเรียนของเรา เดี๋ยวโค้ชจะไป ย่อยแล้วก็แปลมาให้อย่างละเอียดนะครับ อันนี้จะให้ดูเป็นน้ำจิ้มก่อนนะครับว่า ในตรงนี้นะครับ เขานะครับ ได้ เรียกว่าเป็น แพลตฟอร์มเป็น Ecosystem ที่เรียกว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้วเนี่ยแต่นะครับกลับมามีความสำคัญแล้วก็พัฒนาต่อยอดในเรื่องของ Financial หรือ DeFi นะครับ อันนี้ผมจะให้เพื่อนๆได้ดูนะครับอันนั้นเป็นข้อมูลนะครับ เชิงลึกนะครับจากนะครับ Insider ของเราก็คือของทีมงานอาจารย์เวสเรตติ้งนะครับ อันนี้ก็คือผมเอามาให้บางส่วนให้ดูนะครับ ก็คือในช่วง bull run รอบที่แล้วนะครับ ตั้งแต่ปี 2021 เราจะเห็นว่า TVL เนี่ย สำหรับ DeFi Market เนี่ย peak มากเลย จุด top อยู่ที่เท่าไหร่ครับ 88.9 billion ครับในรอบที่ผ่านมานะ เรียกว่า massive gain เลยนะครับ gain นะครับ over 9,000%นะครับ year to year นะครับ year over year นะเพราะฉะนั้น ใน bull run รอบถัดไปที่จะถึงเนี่ยนะครับ ทางทีมงานนะครับของอาจารย์เวสเนี่ยก็วิเคราะห์ออกมาว่าในรอบถัดไปเนี่ยใน cycle นะครับใน cycle รอบถัดไป bull run ปี 2025 เนี่ย มีโอกาสที่จะทะลุ 88.9 billion คือทำ new time high ค่อนข้างสูงและเป็นไปได้อย่างมากนะครับ เพราะฉะนั้น ถามว่า Chainlink เข้ามามีส่วนร่วมอะไรนะครับ Chainlink เนี่ยนอกเหนือจากนะครับที่ คุณนิกได้กล่าวไปแล้วเนี่ยครับมี partner ไม่ว่าจะเป็น partner ทางด้านของแบงก์ของออสเตรเลียเนี่ยนะครับแล้วก็นะครับยังมีนะครับ chain ใหญ่ ๆ หรือนะครับโปรเจกต์ใหญ่ ๆ ไม่ว่าจะเป็น Compound นะครับ Com Synthetix นะครับ SNX แล้วก็ Aave นะ AAVE เนี่ยนะครับก็ได้มีการนะครับ ใช้บริการหรือได้ใช้นะครับ bridge หรือ cross ของ Chainlink ไปเรียบร้อยแล้ว แปลว่าอะไรครับ แปลว่าไม่ว่าจะเป็น Com Synthetix หรือว่า Aave เนี่ยนะครับ ซึ่งมีจุดเด่นเรื่อง Finance นะครับ DeFinance อยู่แล้วเนี่ยนะครับ ก็ต้องมาใช้บริการคือต้องมาใช้ข้อมูล Real World ก็คือ Oracle ของ Chainlink เห็นภาพไหมครับ เพราะฉะนั้น นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งครับ นี่ก็แค่ส่วนหนึ่งที่ ทำให้ Chainlink เป็นที่น่าจับตามองและเป็น เรียกว่าจะเป็นซูเปอร์สตาร์ก็ได้นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ not financial advice นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่เรามาแบ่งปันมาแชร์ให้จาก report ของอาจารย์เวสเรตติ้งนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆจงพิจารณาแล้วก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะครับ คราวนี้ นอกเหนือจากสิ่งที่เราได้เห็นแล้วว่าโอกาสของ DeFi Market เนี่ยจะมีโอกาสที่จะทำลาย New Time High แล้วเนี่ยนะครับ รวมทั้งนะครับ Chainlink เนี่ยนะครับสามารถนะครับขยายและต่อยอดในเรื่องของนะครับ DeFi นะครับจาก Oracle สู่ DeFi ได้เนี่ยนะครับ ผมจะให้เพื่อนๆนะครับ ไปดูนะครับอีกหนึ่ง อันนี้ก็คือเป็น three high นะครับ rate นะครับ crypto with huge potential นะครับ ก็คือจะมี 3 เหรียญนะครับ ซึ่งผมยังไม่แชร์ในวันนี้นะ <laughs> เพื่อนๆอยากรู้เนี่ยต้องอยู่ในกลุ่ม G5 เท่านั้นนะ ผมจะเปิดนะครับ 3 เหรียญเนี่ย G5 เนี่ยนะครับ ในช่วงประมาณนะครับ อาจจะหลังพฤศจิธันวานะครับ หรือไตรมาสหน้านะครับ ก็จะทยอยบอกให้กับเพื่อนๆกลุ่มนะครับ รุ่น G5 เรานะครับ ได้เก็บของกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับข้อมูลนะเป็น report นะครับจากของอาจารย์เวสนะครับเรตติ้งนะครับที่เราผมเป็น สมาชิก VIP อยู่นะครับ เพราะนั้น ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับที่น่าจับตามองนะครับ อีกหนึ่งสัญญาณนะครับที่จะแชร์ให้เพื่อนๆนะครับ นั่นก็คือนะครับ อะไรคือเหตุผลทั้งหมดนะครับที่คุณนิกได้แชร์ไปแล้วก็ อะไร คือสิ่งที่น่าจับตามองนะครับ เพื่อนๆลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ messari.io นะครับ อันนี้ฟรีนะครับ เข้าไปดูฟรีได้ของผมเป็นแบบ member นะครับ เพื่อนๆลองไปสมัครแบบฟรีก็ได้นะครับ เพื่อนๆเข้าไปในกดคำว่า ranking ด้านบนเห็นไหมครับ ranking นะครับ แล้วเลือกตรง DeFi นะครับมันก็จะเกิดมาหน้านี้ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ยืนหนึ่งครับ Chainlink เนี่ยนะครับอยู่ที่ราคาปัจจุบัน7เหรียญ33นะครับ Real Volume นะครับ 129 million ใน last 24 hour นะครับ ยืนหนึ่งเพราะอะไรครับ แซงหน้า Uniswap ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อรอบที่แล้วนะครับ cycle รอบที่แล้วเราจะเห็นว่า Uniswap เนี่ยยืนหนึ่งมาตลอดครับ แต่วันนี้เสียแชมป์ไปแล้วนะครับ กลายเป็นรองนะครับ กลายเป็นเต็งสองไปเรียบร้อยแล้ว ด้วยอะไรครับ ด้วยจากนะครับ Market Cap ด้วย Market Cap เนี่ยนะครับ Chainlink นั้นแซงขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จุดเด่นเนี่ยก็จะเป็นของเรื่อง Oracle แล้วก็ DeFi นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นี่ ค่อนข้างจะสัญญาณจูนตรงกันกับอาจารย์เวสนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับเป็นเต็งหนึ่งใน Messari เป็นเต็งหนึ่งในเรื่องของ DeFi นะครับ แล้วนะครับขึ้นแท่นมาแล้วนะครับ ประเด็นที่2ครับไปดูนะครับ ปัจจัยที่ 2 คือเพื่อนๆเข้าไปดูใน wesrating.com นะอันนี้ก็ฟรีได้นะครับ ผมเป็นสมาชิกอยู่นะครับ แต่ว่าเพื่อนๆสามารถสมัครเป็นฟรี member ได้นะครับ เข้ามาในตรง section คริปโตครับนะครับ แล้วเพื่อนๆมาดูด้านซ้ายนะตัวนี้จะเป็นเรตติ้งที่อาจารย์เขาจัดเรตติ้งไปแล้วนะครับ ยืนหนึ่งแน่นอนครับ B+ นะครับ Bitcoin นะครับ แต่ดู number 2 ครับ B+ ครับ Chainlink ดูอันดับ 3 ครับ Ethereum ครับ แซงหน้า Ethereum ขึ้นมายืนอันดับ 2 ได้อย่างไร นะครับ West Rating ไม่ต้องอธิบายเยอะนะ ผมพูดตั้งแต่รุ่นที่แล้วเนาะว่าอาจารย์เขาคือใคร ใครคืออาจารย์ West Rating สถาบันนี้นะครับ มีความ แม่นยำมีการวิเคราะห์แบบมืออาชีพเนี่ยตลอดระยะเวลา 50 ปีนะครับ จะไม่พูดลงรายละเอียดแล้วนะ อันนี้ทราบกันดีนะว่า West Rating คืออะไร เพื่อนๆลองไป search ไปหาดูได้ในพิมพ์ใน Google ได้นะหรือเข้าไปดูในเว็บไซต์โดยตรงได้นะครับ westrating.com เพราะนั้นเวลาท่านอาจารย์เนี่ยครับทีมงานของท่านเนี่ยนะครับ rating ขึ้นมาเนี่ยมีนัยยะ บอกเลยว่ามีนัยยะเก็บของนะครับ <laughs> นัยยะสำคัญมากๆนะครับ ตรงนี้จะเห็นชัดเจนเห็นไหมครับว่า Chainlink นั้นแซง Ethereum ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว มายืนเป็นอันดับ 2 นะครับใน Weiss Rating นะครับ Rating ก็คือวางเกรดให้นะครับ BTC คือ B+ Chainlink เป็น B+ แล้วนะครับ ส่วน Ethereum มาตกไปเหลือแค่ B ธรรมดา นะครับ เพราะนั้น แค่ 2 เว็บไซต์เนี่ยเราก็จะเห็นชัดเจนแล้วว่า Chainlink ณช่วงเวลานี้นะครับ เป็นนะครับ Ecosystem นะเป็นโปรเจกต์ที่น่าจับตามองนะครับ และ มีโอกาสนะครับ High Potential ที่จะเป็น Superstar ใน Next Bull Run นะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดลงลึกเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปแปลและย่อยขยายและแชร์ให้กับเพื่อนๆในกลุ่ม G5 ของเรานะครับ แล้วก็ส่วนอีก 2 เหรียญที่เหลือนะครับ เดี๋ยวจะไปแชร์ให้ในกลุ่ม G5 เช่นกันนะครับ โอเค เพื่อนๆในห้องซูมของเราใครมีคำถามอะไรเชิญครับ ใครมีคำถามไหมครับ สวัสดีเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มทยอยเข้ามานะครับ ใครมีคำถามสอบถามได้นะครับ มีไหมเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอก ใครมียกมือได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็นะครับ ใครที่เป็น สายนะครับ spot ถือยาวนะครับ ก็ ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ แล้วลองพิจารณานะครับ DCA ก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่นะครับดีที่สุดในทุกวิกฤตนะครับ ตรงนี้ โอเค ใครมีคำถามอะไรไหมครับ มีไหมเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอก ไม่มีก็น่าจะประมาณเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เพื่อนๆใครมีคำถามอะไรยกมือถามได้นะครับคุณนิกครับก่อนจะ ปิดนะครับ บรรยายวันนี้นะครับ คุณนิกอยากจะฝากอะไรให้กับเพื่อนๆนะครับนักลงทุนนะครับในช่วงวันนี้ก็มีเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็มีสถานการณ์นะครับ <laughs> มีเหตุการณ์ตื่นเต้นนะครับ ให้เราได้ลุ้นระทึกกันอีกแล้วนั่นก็คือ สภาวะความขัดแย้งในเรื่องของสงครามภูมิภาคนะครับ ก็เกิดขึ้นกันแล้วปะทะกันไปแล้วเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาแล้วก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะจบ นะครับวันนี้ที่ออสเตรเลียก็เกิดการชุมนุมกันแล้วทั้งสองฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายยิวและก็ฝ่ายทางด้านของปาเลสไตน์มุสลิมนะก็ นะครับมากันเต็มเมืองแล้วเมื่อตอน 7 นาฬิกานะครับ 1 ทุ่มของที่นี่นะเวลาออสเตรเลียนะครับ ก็ตรงนี้ก็การลงทุนมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นตอนนี้มีวิกฤต ก็เพื่อนๆลองพิจารณาและก็ลองติดตามสถานการณ์ด้วยคุณนิกอยากจะฝากอะไรกับเพื่อนในช่วงปรากฏการณ์ตอนนี้ครับในช่วงเวลาของตลาดในช่วงนี้ครับคริปโตเคอเรนซีเราครับ
ก็ อยากให้เพื่อนๆติดตามสถานการณ์ข่าวโลก สำคัญที่สุดกับการลงทุนของพวกเราเลย ก็นิกก็ บอกอยู่เป็นประจำอะค่ะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจหรือว่าแบบเรื่องเหตุการณ์ที่มันเป็นแบบ อยู่ๆก็เกิดขึ้นอะไรอย่างงี้ด้วยก็แบบ เพราะว่ามันมีผลต่อสินทรัพย์ที่พวกเราลงทุนกันอยู่ทุกตัวเลยก็ต้องเฝ้าระวัง แล้วก็สังเกตว่าแบบเอ้ยมันมีผลยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนเป็นการเรียนรู้ ในทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในบนโลกนี้ด้วยอะค่ะ ก็อัปเดตข่าวสารแล้วก็ศึกษาข้อมูล เหรียญที่แบบเพื่อนๆสนใจอะไรเงี้ยด้วยเรื่อง Fundamental ก็สำคัญแล้วก็ติดตาม คือถ้าใครไม่มีเวลาก็แบบมาติดตามช่อง Cryptohead หรือในกลุ่มที่พวกเราอยู่กันนี่ก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราก็มีแบบอัปเดตเหรียญที่น่าสนใจอะไรเงี้ยตลอดค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับคุณนิกโอเคนะครับก็นะครับเดี๋ยวน่าจะ เดี๋ยวเพราะว่าอันนี้ก็เป็น ใกล้จะจบนะครับรุ่น4แล้วก็เป็นช่วงปลายปลายไตรมาสเนี่ยก็จะใกล้เข้าช่วงเทศกาลนะครับก็เดี๋ยวเราจะเจอคุณนิกอีกครั้งหนึ่งนะครับประมาณนะครับเดือนหน้านะครับจะมีอะไรมาแชร์กับเพื่อนๆเราอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงนะครับเป็น EP สุดท้ายสำหรับปีนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะเป็นกำลังใจให้กับคุณนิกและก็ทีมงานนะครับ Cryptohead ของเราด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆในห้องซูมครับ G5 ทุกคนนะครับเดี๋ยวเราจะมีนะครับซูมกันอยู่เรื่อยๆเป็นระยะระยะนะครับสำหรับ G5 ของเรานะครับก็ติดตามข่าวสารนะครับข้อมูลหรือว่าพูดคุยสอบถามได้ในกลุ่มนะครับ G5 ของเราได้นะวันนี้ต้องขอบคุณคุณนิกมากๆครับที่มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับพบกันใหม่ EP ถัดไปในเดือนหน้าวันนี้ผมและคุณนิกลาไปก่อนขอบคุณมากครับคุณนิก
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับ